เบิ่งพี่น้องเห็ดเผิ่ง
สมบูรณ์นะ
เห็ดเผิ่งเห็ดตับเต่าจ้า
แปลนเทเลอร์
เบิ่งน้องอั่น เขยเพิ่นได้มาแต่ นาแหมพี่น้อง
ขึ้นนะเดี๋ยวมันก็ขึ้นดอก ขึ้นแปลนเทเลอร์
เห็ดตับเต่าโอ้ยได้ดอกเดียวพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนน้องเขยไปทงมาได้เห็ดตับเต่ามาดอกหนึ่งจ้า แต่ว่าได้มาดอกเดียวเสียจังใดกินน้อนี่น้อ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่จ้าพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องมาเด้อมาแซ่บนำกันจ้าผักมาเป็นถาดเลยค่ะมื้อนี้ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มากินขนมจีนนำกันจ้าขนมจีนน้ำยาอัน ตีนไก่จ้าพี่น้องน้ำยาป่าจ้า ฮ้อนฮ้อนค่ะพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้ไปนำหาดงปลาค่ะพี่น้อง อัน น้องสาวตากดงปลาไว้อันหลังคารถ รถเอ่อไถนาไหมคะพี่น้อง ปลาอันปลาช่อนตัวใหญ่ใหญ่เพิ่นอันเฮ็ดปลาแดดเดียวเนาะ ที่นี่ ตากไว้เทิงอันรถไถนาที่นี่น้องเขยนั่นเอารถไถนาออกบัดนี้ ออกสิไปเกตดิน คันบ่เบิ่งรถนี่พี่น้องเอ้ย เออ เอาไปเทิงดงปลา ป้าอยู่ก็เลยไปนำน้องสาวโทรมาให้อันเบิ่งก็ดูว่าอันดงปลา <laughs> ดงปลาไปอันเฮียหม่องใดเพิ่นนะ ก็บ่เห็นซะแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเพิ่นออกไปทางทงอันหน้าพุ่นเนาะป้าอยู่ก็หาเบิ่งอัน ข้างบ้านกับหน้าบ้านนะจ๊ะ อืมโทรไปหาน้องเขยน้องเขยว่าแก อันคือจังมีอีหยังเฮียอีหยังล่วงอยู่ซั่นว่าแต่ว่าบ่สังเกตบ่เบิ่งบ่ฮู้ว่า อันเมียตากดงปลาไว้บนหลังคารถ เบิ่งผักพี่น้องเอ้ยผักเต็มถาดพุ่นน่ะ บักถั่วแล้วก็ไอ้มะเขือ จ้าผักบุ้งผักอีตู้เนาะจ้าสะระแหน่ ลูกชายก็กินข้าวไปแล้ว ป้อนข้าวแล้วเนาะจ้า ป้อนข้าวแล้วที่นี่ป้าอยู่อาบน้ำให้เพิ่นก็เลยไป หดอันน้ำผักเมื่อกี้ค่ะพี่น้อง หดน้ำผักน้องสาวโทรมา ให้ไปนำหาดงปลาโอ้โหจักสิไปนำหาไสคันแม่นเหียก็อันเหียแถวนี้ก็แม่น อันหมาก็สิกินไปหมดแล้วนะคะพี่น้องอืมนำหาปลาโอ้แต่เสียดายพี่น้องเอ้ยปลาดงหนึ่งปลาช่อนตัวใหญ่ๆไหมจ้ะ อืม แต่แซ่บบ่จ้ะพี่น้อง อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง แม่เฒ่าน้องไส้เพิ่นฝากปลาร้ามาให้ค่ะพี่น้องปลาร้าปลาช่อน อืม เดี๋ยวสิพาไปเปิดเบิ่งค่ะพี่น้อง อืม ก็คือ พ่อเฒ่าเพิ่นหาปลาดีดีค่ะพี่น้อง เพิ่นได้ปลาอั่นช่อนตัวใหญ่ๆเพิ่นเอามาเฮ็ดปลาร้าแม่จ้าเพิ่นเอามาฝาก ตั้งหลายเลยจ้ะ เพิ่นเอามาฝากเพิ่นให้อืมเอาเอาไปกินอันเยอรมันนำน่ะจ้าพี่น้อง อืม แบบนั้น อืม ตีนไก่เปื่อยๆแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง มื้อเช้าไปตักบาตรจังหัน ค่ะมื้อเช้าไปตักบาตรจังหันไปเจออัน <laughs> หมู่ค่ะพี่น้องเพื่อน ก็สมัยเรียนหนังสือนำกันพุ่นล่ะค่ะ อืม อืมบอกมาเสียดายปลา <laughs> บอกมาเสียดาย <laughs> เสียดายดงปลาเด้พี่น้องเอ้ยปลาช่อนตัวใหญ่แม่ น้องสาวเฮ็ดปลาแดดเดียว อืม ก็สิพาไปเบิ่งถังปลาร้าที่อันแม่เฒ่าน้องชายเอามาฝากจ้ะพี่น้อง อืมน้องชายว่าปลา ปลาช่อนว่าซั่นว่า เราไปเปิดเบิ่งพร้อมกันจ้ะพี่น้อง อืม มันร้อนจั่งซี้อยากให้ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คือเย็นดีนะจ๊ะ ตีนไก่เปื่อยๆจ้ะพี่น้อง อืมแซ่บแฮง จ้าพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อืม อืมให้พี่น้องเบิ่งคักๆจ้ะ ป๊าดพี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งปลาแดกพี่น้องเอ้ย อืม งามแท้นี่แหม พู้นน่ะ มีแต่อั่นตอนใหญ่ใหญ่นี่พู้นน่ะ เบิ่งปลาช่อนแหมพี่น้องพู้นน่ะ เดี๋ยวป้ายุสิเอาไปอั่นนั่นเอาไปปิ้งจ้ะนี่ ปิ้งกินกับข้าวเหนียว อื้อ เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ จั่งแม่นดีเพิ่นเฮ็ดมาให้ปลาดุกก็มีพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ เบิ่ง จ้ะ เดี๋ยวสิเอาไปกิน อั่น พู้นล่ะเมืองนอกพู้นล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นเอามาฝากเพิ่นว่าให้เอาไปกิน เยอรมันนำหั้นนะเฒ่าน้องชายจ้ะพี่น้องเพิ่นไปหาปลา ค่ะเบิ่ง ปลาแดกเพิ่นก็เฮ็ดสะอาดสะอาดเบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งครัวอย่างเอาหัวออกหมดเลย พู้นน่ะ อือ โอ้ย มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเอาปลาร้าไปปิ้งไปทอด ไปกินจ้า เดี๋ยวสิเอาไปอั่นปิ้งนะพี่น้อง ปิ้ง เดี๋ยวตัวใหญ่ๆนี่นะจ้านะปลาช่อนเห็นบ่พี่น้อง เอาปลาช่อนตัวใหญ่ๆไปปิ้งโอ้ยเบิ่งแหน่ เป็นตาปิ้งแซ่บบ่พี่น้อง ปิ้งกินกับ บักพริกดิบเนาะจ้าแล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆโอ้ยของแซ่บเลยนะ
โอ้โห ไปทางไหนแล่นฮอดหน้างานเราทั้งโทรมา
ว่านเนาะ
เออมื้อนี้ไป มีงานการบ่
เห็นปลาร้าปลาช่อนตัวงามๆป้ายุก็เลยสิเอาไปปิ้งกินกับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกทุกกำลังใจทุกการติดตามเจอกันคลิปหน้าจ้า